จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นที่จะนำมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้นะครับเตรียมมานี่สองวันแล้วครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาตอนบ่ายไม่ได้พูดเพราะว่าติดประชุม วันจันทร์ก็ไม่ได้พูดนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเพราะ ช่วงเช้าก็มีข่าวเยอะช่วงบ่ายก็มีภารกิจนะฮะ วันนี้ก็เลยยกมาครับตั้งใจมานะ ตั้งใจนำมาฝากขยายประเด็น เป็นเรื่องราวของการที่ประเทศไทยเราได้มีการส่งออกผลไม้ไทยไปถึงประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยครับตู้คอนตู้แรกเลยครับผมไปถึงเมืองจีนเรียบร้อยครับ แล้วก็สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ท่านนายกเป็นอย่างมากครับนะฮะ ส่งทุเรียนครับไปถึงเมืองจีนเป็นที่เรียบร้อยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของทางด้าน ประชาชาติธุรกิจครับ ซึ่งเขาได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับแล้วก็เป็นการ เรียกว่าเป็นความตื่นตาตื่นใจของทางด้าน ผู้สื่อข่าวด้วยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ คาดหวังว่าถ้าเผื่อมีรถไฟลาวจีนแล้วนะครับไทยเราจะได้ประโยชน์อย่างไรและตอนนี้อุบลเราก็กำลังเตรียมมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรองรับตัวรถไฟ ลาวจีนและก็รวมทั้งรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปหนองคายเชื่อมต่อไปหารถไฟลาวจีนแล้วก็รวมทั้งมีข่าวบอกว่าจะมีรถไฟของลาวนะครับภายในประเทศเขาจากเวียงจันทร์สู่จำปาสักครับแล้วอุบลเราจะสร้างประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างไรตอนนี้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะศึกษาเรื่องดังกล่าวเพราะเกรงว่าอุบลเราจะเสียโอกาสคล้ายๆกับหนองคายที่เคยเสียโอกาสจากรถไฟลาวจีนแล้วครับ จากทางด้านประชาชาติธุรกิจนะครับบอกว่าผู้ส่งออกทดลองขนทุเรียนขึ้นรถไฟไทยไปรถไฟจีนลาวครับ โดย ทางด้านนายพานุศักดิ์สายพาณิชย์ครับนายกสมาคมทุเรียนไทยหรือว่า ที ดี เอ นะครับ ได้พูดคุยกับทางด้านผู้สื่อข่าวของประชาชาติธุรกิจครับ บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานี้ครับถือว่าเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นแนวทางของการแก้ไขปัญหาการขนส่งผลไม้ไปสู่ประเทศจีนครับ โดยมีการขนส่งทุเรียนทางรถไฟของไทยเรานี้สองตู้แรกปริมาณนี้ก็ประมาณ สี่สิบ ตันครับใช้เส้นทางวิ่งจากมาบตาพุดตรงไปด่านตรวจพืชจังหวัดหนองคายอันนี้เป็นการขนส่ง เป็นการขนส่งทางทางรถยนต์นะครับทางบก จากนั้นก็วิ่งเข้าสู่เวียงจันทร์สปป.ลาวก็ยังเป็นขนส่งทางบกนะครับ เมื่อไปถึงสถานีเวียงจันทร์ได้มีการเปลี่ยนย้ายตู้จากรถไฟไทยไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงจีนลาว และก็เดินทางต่อไปที่สถานีนาเดียสปป.ลาวครับหลังจากนั้นก็ย้ายตู้ทุเรียนจากรถไฟความเร็วสูงจีนลาวไปขึ้นรถบรรทุก จากนั้นก็ขนส่ง ผ่านด่านบ่อเต็นสปป.ลาวที่เป็นรอยต่อกับด่านตรวจพืช ทางทางลาวนี้เขาจะเรียกว่าบ่อหานนะครับแต่ว่าทางจีนเขาเรียกว่าโมหานของประเทศจีนครับ หากสินค้าผ่านการตรวจจากด่านของจีนก็จะสามารถวิ่งเข้าไปส่งสินค้าได้ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนคาดว่าจะใช้เวลาเพียงแค่สามวันครึ่งครับผลไม้จากประเทศไทยทั้งทุเรียนและก็มะพร้าวจะเข้าสู่ประเทศจีนได้ครับนะฮะ ทีนี้ล่าสุดครับ ทางด้านประชาชาติธุรกิจเองก็ได้รับรายงานแจ้งว่าสินค้าได้ไปถึงด่านบ่อเต็นสปป.แล้วเอ่อสปป.ลาวแล้วครับโดยมีบริษัทเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คจำกัดรับช่วงรอยต่อ รอตรวจผ่านด่านเข้าสู่ประเทศจีนครับ และก็มีสถานเอกอัครราชทูตไทยและก็นายกวินวิริยพานิชผู้ในการส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครเวียงจันทน์สปป.ลาวเขาเรียกว่าทูตพาณิชย์นะครับคอยประสานงานและก็ให้การสนับสนุนเพื่อช่วยให้การขนส่งทุเรียนเข้าสู่ประเทศจีนครับ โดยทางด้านนายพานุศักดิ์ก็บอกว่าหากรถไฟขบวนทดสอบนี้สำเร็จเป็นการทดสอบระบบนะครับสำเร็จจะเป็นก้าวสำคัญของการขนส่งผลไม้จากประเทศไทยไปสู่ประเทศจีนโดยเฉพาะทุเรียนมังคุดที่กำลังจะออกปริมาณมากในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้การขนส่งครั้งนี้เกิดขึ้นได้จากการประสานของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรพาณิชย์จังหวัดระยองพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีหอการค้าจังหวัดระยองรวมถึงบริษัท ของ บริษัทก้าวเจริญเทรนทรานสปอร์ตจำกัดที่ทุกฝ่ายร่วมกันประสานจนสำเร็จครับ นักข่าวเองเข้าไปสอบถามกับคุณสัญชัยปุรณะชัยคีรีครับนายกสมาคมการค้าและส่งออกผลไม้ไทยทางด้านคุณสัญชัยเองก็บอกว่าตนเองได้นำทุเรียนมาทดลองขนส่งในครั้งนี้โดยใช้รถไฟไทยขนส่งทุเรียนไปต่อรถไฟความเร็วสูงของจีน ผมย้ำนะฮะว่ารถไฟ จีนลาวนั้นครับไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะครับ ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง เป็นรถไฟความเร็วปานกลางครับเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นรถไฟความเร็วสูงนี้ความเร็วจะต้องขึ้นอยู่ที่ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ว่ารถไฟที่วิ่งอยู่ตอนนี้อยู่ที่เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อันนี้ขนส่งจากรถไฟไทยนะครับไปที่ รถไฟความเร็ว ผมใช้คำว่าความรถไฟความเร็วปานกลางของจีนลาวนะครับ แล้วก็ต่อด้วยรถบรรทุกวิ่งไปเข้าด่านจีนอีกทอดหนึ่งก็สามารถช่วยร่นระยะทางและก็ใช้เวลาประมาณสามวันครึ่งครับ และก็บริเวณด่านโมฮานของจีนก็ อีกครั้งหนึ่งว่าจีนเรียกว่าด่านโมฮานแต่ทางลาวนี่เรียกว่าด่านบ่อหานฝั่งตรงข้ามนี่คือด่านบ่อเต็นนะครับ พอถึงด่านโมฮานของจีนก็จะมีรถบรรทุกสินค้าจากประเทศต่างๆต่อคิวรอตรวจไม่ต่ำกว่าวันละสองร้อยคันครับอันนี้คือเป็นโจทย์หนึ่ง นะฮะเป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้การส่งออกทำได้ยากขึ้นครับ ทีนี้การขนส่งทุเรียนครั้งนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องความไม่พร้อมของตู้รถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่จะต้องทำการปลั๊กเสียบไฟเพื่อทำระบบความเย็นในตู้คอนเทนเนอร์ครับโดยการใช้ตู้คอนเทนเนอร์ที่ติดตั้งเครื่องทำความเย็นนี้ขนาด สี่สิบ ฟุตภายในตู้มีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเขาเรียกว่า generator ครับโดยการเติมน้ำมันเต็มถัง สี่ร้อยสี่สิบ ลิตรสามารถรักษาความเย็นไว้ได้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงครับนะครับ นี่ก็เป็นจากทางด้านประชาชาติธุรกิจครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ ในส่วนของ ทางด้านภาครัฐเองก็ปรากฏว่าท่านนายกเองก็มีความดีใจนะครับทางท่านรัฐมนตรีเองก็มีความดีใจ โดยเฉพาะรัฐมนตรีเกษตรนะครับ ก็แสดงความดีใจครับโดยทางด้านเมื่อสักครู่นี้คือเป็นประชาชาติธุรกิจนะครับ ทีนี้มาถึง ล่าสุดนี้ก็คือจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับทางด้านนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่เป็นประธานคณะทำงานของคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้เขาเรียกว่า Fruit Board นะครับ ได้เปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่สามเมษายนนี้การขนส่งทุเรียนสองตู้คอนเทนเนอร์และก็มะพร้าวหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ทางรถไฟจากสถานีรถไฟมาบตาพุดนะครับจังหวัดระยองในภาค ในภาคตะวันออกครับ ได้เดินทางไปสู่ประเทศจีนครับโดยมีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็สสจังหวัดระยองครับเป็นประธานการปล่อยขบวนรถเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาได้ถึงช่วงสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือการขนส่งข้ามพรมแดนลาวที่ด่านบ่อเต็นสู่แผ่นดินใหญ่ที่ด่านโมหานนะครับ มณฑลยูนานเมื่อ วันที่ ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับ ทางนี้นับว่าเป็นการขนส่งรูปแบบเขาเรียกว่าเป็นหลายรูปเขาเรียกว่าเป็น multimodal transportation ครับคือใช้ทั้งระบบราง และก็ระบบรถที่เริ่มดำเนินการเป็นครั้งแรกครับ เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าครับกรณีที่ยังไม่สามารถขนส่งผลไม้ทางรถไฟจากลาวข้ามแดนไปรถไฟ ที่เมืองบ่อหานได้โดยตรงครับเนื่องจากว่าจีนกำลังก่อสร้างอาคารและก็ลานตรวจโรคพืชที่ด่านรถไฟโมฮานหรือบ่อหานจึงต้องมีการใช้วิธีการตรวจโรคพืชที่ด่านโมฮานนี่เป็นด่านใหญ่ด่านเดิมไปพลางๆก่อนครับ ทางนี้ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้หรือว่าฟรุตบอร์ดที่ว่านี้ครับตอนนี้ก็ทราบความคืบหน้าแล้วและก็แสดงความพอใจในแผนโลจิสติกเกษตรที่ประสบความสำเร็จจากการทดสอบการขนส่งทุเรียนและก็มะพร้าวน้ำหอมล็อตแรกจากไทยผ่านลาวไปจีนภายใต้พิธีการนะครับผลไม้ไทยจีนด้วยเส้นทางรถไฟลาวจีนโดยสั่งการให้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้ ในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ครับเพื่อที่จะพิจารณาแก้ไขปัญหาทุกขั้นตอนเนื่องจากว่าการขนส่งล็อตแรกยังมีความล่าช้ากว่าเป้าเป้าหมายครับ รวมทั้งเรื่องของพิธีการเอกสารของหน่วยงานต่างๆการจองขบวนรถไฟตารางการเดินรถค่าระวางการขนส่งในระบบรางรถให้สามารถเพิ่มปริมาณของการขนส่งผลไม้บนเส้นทางหนองคายเวียงจันทร์บ่อบ่อเต็นและก็โมบ่อหานนะครับให้ได้มากที่สุดและก็เร็วที่สุดครับเพื่อเป็นเส้นทางเลือกใหม่ของการขนส่งผลไม้ไทยไปจีนสำหรับการผลิตปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจน่าดีใจนะครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ ทางด้าน เขาก็มีสำนักข่าวนะฮะ สำนักข่าวที่เป็น เหมือนกับว่าเป็นสื่อของ ลาวจีนนี่ครับได้มีการนำเสนอภาพข่าวนี้เช่นเดียวกันครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมเองก็ต้องขอบคุณนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นสำนักข่าวของไทยที่จับมือนำเสนอข่าวของทางด้านประเทศจีนนะครับเขาเรียกว่าเป็น China Report ครับนะฮะ อ่ะดูครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพิ่มเติมเข้ามาทีนี้ขณะเดียวกันก็ ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของภาพนี้จะมีปัญหาเรื่องราวของลิขสิทธิ์หรือไม่นะครับแต่ก็อยากจะให้พี่น้องได้รับฟังอย่างรอบด้านจากหลายๆสื่อนะครับเพื่อให้เห็นความคืบหน้าของการแก้ปัญหาของไทยเรานะครับ ไปที่ทางด้านข้อมูลจาก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น China Report นะครับ อาเซียน อาเซียน Thailand ครับ โดยทางด้านสำนักข่าว China Report อาเซียน Thailand ครับได้มีการรายงานบอกว่าสำนักข่าวซินหัวของจีนได้มีการรายงานครับผลไม้จากไทยถูกขนส่งจากนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวนะครับมายังมณฑลยูนนานตะวันตกเฉียงใต้ของจีนส่วนหนึ่งของการเดินทางผ่านเส้นทางรถไฟจีนลาวเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก โดยเขามีการลำดับดังต่อไปนี้บอกว่าผลไม้จากไทยชุดแรกครับก็ประกอบไปด้วยนะครับทุเรียน สี่สิบ ตันมะพร้าวอีก ยี่สิบ ตันขนส่งจากไทยถึงเวียงจันทร์ เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมาครับก่อนขนส่งต่อจากสถานีรถไฟเวียงจันทร์ บนบนเส้นทางรถไฟจีนลาวครับไปยังสถานีนาเตยแขวงหลวงน้ำทาของลาวซึ่งก็มีพรมแดนติดกับยูนนานของจีนจากนั้นผลไม้ไทยก็ได้ข้ามพรมแดนจากลาวไปสู่ยูนนานผ่านทางถนนครับ เปลี่ยนจากรถไฟเป็นทางถนนนะครับ และก็บริษัทการรถไฟลาวจีนจำกัดผู้รับผิดชอบการดำเนินงานทางรถไฟจีนลาวในช่วงของลาวนะครับคาดว่าการขนส่งผลไม้คุณภาพสูงจากไทยไปยังจีนไปยังยุโรปผ่านทางรถไฟข้ามพรมแดนในอนาคตตรงนี้จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับในขณะที่ทางด้านนายพานุศักดิ์สายพานิชนายกสมาคมทุเรียนไทยก็เปิดเผยบอกว่าเป็นโอกาสดีในการแก้ไขปัญหาการขนส่งผลไม้ไทยไปจีนโดยการขนส่งทุเรียนและก็มะพร้าวชุดแรกนี้ใช้เวลาประมาณสามวันครึ่งถึงปลายทางประเทศจีนนับว่าเป็นก้าวสำคัญของการขนส่งผลไม้ไทยจากไทยไปจีนโดยเฉพาะทุเรียนและก็มังคุดที่กำลังจะมีผลผลิตปริมาณมากที่จะออกมาในเดือนเมษายนนี้ครับ และก็การขนส่งทุเรียนไปจีนผ่านตู้รถไฟความเร็วสูงจีนลาวมีความพิเศษเพราะว่าต้องขนส่งด้วยระบบพิเศษมีการติดตั้งระบบความเย็นในตู้คอนเทนเนอร์ใช้เครื่องทำความเย็นขนาดสี่สิบฟุตนะครับและก็ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเติมน้ำมันเต็มถัง จะสามารถรักษาความเย็นเอาไว้ได้ยาวนานถึงหนึ่งร้อยสี่สิบชั่วโมงครับ ครับนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าก็มาจากข้อมูลส่วนหนึ่งก็คือมาจากประชาชาติธุรกิจครับ นะฮะ ที่ผมนำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าผมให้ความสนใจ สนใจกับในประเด็นนี้ครับเพราะว่ามันจะเป็นช่องทางหนึ่งของการขนส่ง ในอนาคตนะครับ จากอุบลเรานี่ครับเราเองนี่ก็พูดง่ายว่าเรามีทุเรียนมีมังคุดมีลองกองนะครับ แล้วอุบลเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างไร ขณะนี้นะครับเท่าที่ผมทราบมามีล้ง จากจีนนี่ครับเข้ามาเหมา ทุเรียน ที่ กันทะลักนะครับที่น้ำยืน เพื่อที่จะส่งไปที่ประเทศจีนครับ เดิมทีนี้ก็เคยมีการนำเอาทุเรียนนี้มาจำหน่ายที่ตลาด วารินเจริญศรีนะครับแต่ก็ปรากฏว่าก็เจอปัญหา ไม่ไม่สะดวกก็คือมี พ่อค้าคนกลางของ ไทยเรานี่ครับของไทยเรานี่ไปเหมาสวนแต่ว่าจะเหมาเอาเฉพาะทุเรียนที่มีคุณภาพเรียกว่าคัดคัด คัดทุเรียน แล้วก็นำมาจำหน่าย แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นล้งจีนหรือว่าล้งมาจากจันทบุรีนี่ครับคือเขาเหมาทั้งสวนเลยครับว่าให้เท่าไหร่ครับลูกละเท่าไหร่คือไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีคือเขาเหมาเหมาทั้งสวนทางด้านผู้ประกอบการเกษตรกรที่น้ำยืนที่กันทะลักก็เลยสะดวกใจนะฮะที่จะขายให้แก่ล้งจีนที่มาจากเมืองจันทบุรีนี้มากกว่านะครับผมเพราะว่าได้รายได้ที่สูงกว่าครับ และตอนนี้ถ้าเผื่อเราสามารถที่ตอนนี้อุบลเราก็มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับที่ทดลองปลูกไม่ว่าจะเป็นลองกองไม่ว่าจะเป็นมังคุดไม่ว่าจะเป็นเงาะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับแล้วก็อินทผลัมนะครับตอนนี้ก็มีการ เรียกปลูกขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีผลผลิตตอนนี้อุบลเรานี่คือพูดง่ายกลายเป็นเมืองผลไม้ไปแล้วตอนนี้ครับผม แล้วก็ประจวบกับทางด้านอำเภอกันทรลักษ์ด้วยนะครับของจังหวัดศรีสะเกษก็เชื่อมต่อหากันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุเรียน ภูเขาไฟอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้เราจะได้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไรถ้าเผื่อเรามีรถไฟจากทางด้านรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพจากกรุงเทพไปสู่หนองคายและขณะเดียวกันก็จะมีรถไฟ จากทางด้านของลาวเองนะครับจากเวียงจันทร์มาสู่จำปาสักและปากเซและขณะเดียวกันลาวเขาเองก็มีการขนส่งทางรถไฟจะไปออกท่าเรือวุ้งอ่างของประเทศเวียดนามนี่ครับตอนนี้สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจังหวัดต้องมีการพิจารณาว่าเราจะต่อยอดความสำเร็จต่อไปได้อย่างไรครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปนะครับ ก็คือถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อ ทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งรมดำและก็ไม่รมดำแล้วก็ และก็รวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเชียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำแล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพรวมทั้งการเติมไนโตรเจนนะฮะก็เรียกว่าเติมลมไนโตรเจนครับ นะท่านสามารถที่จะไปใช้บริการได้เลยนะครับทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับซึ่งคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ ทีนี้ เดือนเมษายนนี่ปรากฏว่ากลับมาหนาวเราต้องมาสวมเสื้อกันหนาวในเดือน ในเดือนเมษายนนะครับ และก็โดยเฉพาะผู้สูงวัยนี้ถ้าเผื่อเจอฤดูแบบนี้ครับแปรเปลี่ยนอย่างนี้ครับผิวแห้งครับอ่าผิวแห้งผิวแตกอ่ามีรอยตีนกาเหยียบขึ้นที่หางตาครับเหยียบเป็นระยะระยะเวลายิ้มทีนี้กระพุ้งแก้มก็เหี่ยวย่นครับปัญหาดังกล่าวนี้จะทำอย่างไรแนะนำครับใช้ดุสิตาเซรั่มครับซึ่งผมเองก็ใช้มาหนึ่งปีเต็มนะครับจึงได้นำสินค้านี้มาอยู่ในเครือของทางด้าน Clean Radio เพิ่มเติมจากน้ำมันเหลืองตราต้นโพแล้วก็ Easy ครับก็กลายเป็นดุสิตาครับถ้าเผื่อท่านที่ต้องการที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับทางด้านเซรั่มนี้ครับเหมาะมากเลยครับผู้สูงวัยครับ ถ้าเผื่อใช้แล้วนี่อย่างต่อเนื่องนะหน้าตาจะสดใสผิวที่แห้งนี่จะ เนียนครับเป็นผิวอิ่มน้ำครับแล้วก็ซึมซับตัวเซรั่มนี่จะซึมซับอย่างรวดเร็วนะครับทำให้หน้าใสหน้าเนียนมากยิ่งขึ้นเวลาทาแป้งนะครับก็ไม่เป็นอกโลกนะครับ เรียกว่าเนียนเลยครับกับผิวเนื้อของเราเลยครับจะไม่ใช่ว่าแห้งตกสะเก็ดนะฮะ แล้วก็รวมทั้งถ้าเผื่อเป็นเซรั่มที่ดูแลผมผมจะนิ่มเป็นธรรมชาติครับและที่ผมสนใจก็คือว่าพอใช้ไปใช้ไปครับ ผมแต่ก่อนนี้เคยมีรังแคเพราะหนังศีรษะแห้งครับสองวันสามวันนี้ก็จะมีรังแคเกิดขึ้นแล้วก็ร่วงครับหล่นที่บ่าไหล่ครับเป็น ของสีขาวเล็กๆน้อยๆครับนะบางคนก็เป็นหนักนะ พอมาใช้ดูสตาร์เซรั่มนะครับรังแคค่อยๆหายไปครับค่อยๆหายไปและมีหนำซ้ำนะครับ ส่วนผลสุดท้ายแล้วปรากฏว่าไม่มีรังแคเลยครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับจากการที่ผมใช้ดูสตาร์เซรั่มครับตอนนี้ผมก็ใช้มีทั้งเซรั่มที่ดูแลผิวหน้าดูแลผมนะครับแล้วก็โฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน สีทองวิไลถนนผาแดงใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับนะฮะ นี่คือ Natural Skin Care นะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่ระคายเคืองใช้ได้ทุกสภาพผิวทั้งกลางวันและกลางคืนและที่สำคัญคือซึมซับได้อย่างรวดเร็วครับพูดตามตรงว่าผมเองก็พอใจในผลิตภัณฑ์ของดูสตาร์เซรั่มมากโดยเฉพาะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับ สุดท้ายท้ายสุดครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะนะครับ ซื้อเครื่องอัฐบริขารนะครับนำไปถวายพระที่เราเคารพศรัทธานะครับ เลือกใช้อัฐบริขารกับร้านอุปถากนะครับสาขาสองที่บ้านหัวเรือครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอัฐบริขารนะครับที่มีคุณภาพ จากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ และก็มีการตัดเย็บโดยชาวบ้านและก็เป็นการตัดเย็บที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงครับ เนื้อผ้าดีมากเป็นเนื้อผ้าที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นและก็เนื้อผ้าส่วนหนึ่งที่ผลิตในประเทศไทยเราเพื่อที่จะส่งออกไปขายที่ต่างประเทศครับแล้วทาง ร้านอุปทานนี้เขาไปเห็นเข้าเขาก็เลยเหมาครับทั้งโรงงานเลยครับเพื่อที่จะมาตัดเย็บเป็นเครื่องอัฐบริขารนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่คุณจะได้ความสบายใจ มีสีให้เลือกนะครับทั้งสีราชนิยมก็คือถวายพระบ้าน และก็สีกลักถวายพระสายธรรมยุทธ์และก็สีแก่นขนุนถวายพระสายวัดป่าครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยครับที่ร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือนะครับ search Google Map ครับไปที่บ้านหัวเรือแล้วจะเจอเองครับผมและก็ยอมรับว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพครบถ้วนและก็มีคุณภาพจริงๆครับ ไปได้เลยนะครับกับร้านอุป